มึงจะขยับไปทำไมล่ะ มาม่าเผ็ดเกาหลีจ้า มาเด้อ มาเด้อจ้า กินมาม่าเผ็ดเกาหลีจ้า เฮ้ย เผ็ดอีหลีจ้าพี่น้องจ้า เผ็ดคักเผ็ดเนี่ย คำที่สอง จะร้องทำไม อะไร เผ็ดอะไร
มาเป็น
เดี๋ยว
น้ำมา
เสือมึงเผ็ดจริง